นั่นก็จะได้ผู้ชาย
สบายดีสบายดี มาวันนี้บางคำเนาะมา
โอ้
เว้าแล้วไหม
บากเลย
กูจะพา
บางคำก้อนใหญ่นี่
เว้าแล้วไหม
ยังเห็นนี่ ยังเห็นบอนบางคำนี่ บ่าวผู้ไทยบางคำเนาะบ่แม่นสาวผู้ไทยบางคำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ยย่างมาพี่
มึงอย่าทายกูนี่เลย
อยู่หันแหละอยู่หันแหละ
กูมีเป็นไอดอลนำพุทธ
มึงเข้าบ่
อย่าได้
เขากูเบิ่งเขาเด้ออันนั้นกันเด้อมึงอย่า
เออนะโอ้
กูให้อะไรนะกูไม่เบิ่งโอ้
แค ลมมักเบิ่งนะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนี่
กูแม้ตามข้างหน้ากูให้เพิ่มนะ
หรือว่าเอาแบบอีคืออีคือ
เอาเลยก็ได้เอานะ แต่เฮิงมันกูหิวนี่
ยิงกันสูงๆเนี่ย
บ
ดักลงโหมั่นนะ เห็นอยู่บ่เนี่ยตัวเบิ่งนะฮันน่ะนูบอ่ะ
คือมืดแท้เฮ้ย
ยามแล้ว
คือบ่แจ้งเลยมันมืดเนี่ยนี่อ่ะ
ยิง
มันเป็นเพลิด มันมาเข้ากล้องนั่นบ่ มันอยู่มืดเพิ่นบ่เนี่ย คือมืดกระดอ
ยิงมันเห็นบางแน่ดักมันเห็นบางแน่
คือบ่เว้าเลยเว้าแล้วแม่มึงก็ได้
มา บางคำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวผู้ไทยบางคำบ่แม่นสาวผู้ไทยบางคำเนาะ เดี๋ยวบางคำแล้วก็ สำเร็จเสร็จสิ้นก็ จะได้สายวิดีโอ <laughs> แบกกือนี่คือ นี่คือชัมโมเล เดี๋ยวเฮาสิบางคำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ชีวิต สาวผู้ไทยบ่าวผู้ไทยเนาะเข้าใจดีเนาะ
บ่
บางคำห่อนคำฮะ
มันป้ายสีแดงเลขแล่นไปแล่นมาไม่เอ็ดเพื่ออันนี้
มันนับตัวเลขชั่วโมงอะนะ
วิดีโอบ่เพื่อนี่
อย่าย่อมันมีแต่หน้าที่จับเชื่อนะ
วิดีโอเนาะ
ปิ้นกล้องออกมาเช่นนี้เนี่ย นั่นไหม
คือบ่เห็นเลย
ย่ามันดอกปลาหันแล้ว มีอย่างเดียว
โอ้ยมีแจ้งเนาะมืดก็แล้วเด้
มืดกระยานะ
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวผู้ไทยฮอนคำเนาะอยู่นำเซครับ
เว้าเหรอเว้าเหรอโอ้
อยู่ซาเซกอกเฮาเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เออ เออ
ในรายการยาเนาะ
เออเว้าได้
อันหัวหน้าพุทธเฮาบริหารงานเนาะ อยู่สายเซกอกอยู่สายเซกอก 2 เฮาเนาะเพิ่นว่า
อย่างนั้นไหมก็จับกองคือนะไหม
ท่านพุทธบริหารเนาะ
บริหารเป็นนักธุรกิจค้าคำพี่น้อง คำกับคำใหญ่นะก่อนจะแข่งนี่
แต่บางแซ่ก็บ่ย่างเนาะเพิ่นเจอเนาะเพิ่นว่าเนาะ
<laughs>
ไมโครเอาเมื่อแล้วมันรับมันรูปทึนเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าเอาคนฮอนเอาเนาะเพิ่น
โอ้
นานเป็นเว้า
ว่า
เป็นได้
ได้ อย่าไปย่อได้หือเลย
เพิ่นว่าบริษัทเฮาอันผู้ค้าเฮามาถึงก่อนนี่ก็บ่ได้มันลงทุนผู้ค้ายาเนาะ
โอ้ แน่มาเด้อ
น้ำมันหลายน้ำมันแพงพี่น้องเฮาก็ยาผู้ค้าแล้วก็เลยยาเนาะ
บางคำเด้อพี่น้องเด้อบางคำไก่สิฮอดบุญแล้วเนาะบุญมันยังก็เขาว่าอยู่นะ
สงกรานต์
มีไหมบุญนวัดเนี่ย
สงกรานต์บ้านเฮา
จาก
จักแล้ว
บุญมาหือเนี่ย
เดี๋ยวบุญปีใหม่ก็ได้นะ จ้า
บุญฮดอัญญาพ่อเนาะ
เพิ่นจะพ่อกับปีใหม่นี่ล่ะ
บางคำนี่พี่น้อง มันสิได้บ่มันสิมานบ่
เอาคือมันยินเสียงเลยเฮ้ยกูว่าว่ะ
โอ้จังนั้นอย่าเปิดเถอะเบิ่ง
โอ้ก็มึงมันแบตมันหมดแบตแล้วโทรศัพท์มึง
หมดดอก เบานะแม่ภาคไปนำไหม
โอ้กูไม่เป็นกูยอมแล้ว
เจ้าว่าอีคือสมาเลย
เออเฮ็ด
<laughs> ตอนนี้ก็มาบางคำเนาะสายเซกอกคือเก่าพี่น้อง ยืนไหมหืกยืนไหม
โอ้จะได้จีตายเฮ็ดยังให้ยูนอยู่บ่
อย่าบังได้มืออย่าบังกล้องมือจับนิ้วเดียวสองนิ้วอ่ะ นั่นไหม บ่าวผู้ไทยฮอนคำคือเก่าพี่น้อง สาวผู้ไทยบ่มาเนาะมีแต่บ่าวผู้ไทยเด้อ บ่ได้ยานแดดยานดำเลยพี่น้อง บางคำอย่างเดียวพี่น้อง
โอ้บ่ได้ว่า โอ้ย
ดูสิฮะ
ไม่ถูกเลย
อ๋อไม่ถือคนล่างเลย
ไอ้หนู
มึงเบิ่งกูนี่มึงเอามาทุกคนมาเห็นเนี่ย
เออมาเก้าเนี่ย
รับประกัน100%รอบเนี่ย โอ้คำก้อนใหญ่เนี่ย นี่แหละวิถีชีวิต การบางคำนะพี่น้องเนาะ อากาศร้อนๆแบบนี้บางคำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สภาพบางคำ ทางนั้นก็แยงก็แยงซ้ายแยงขวาอยู่เนาะ โอ้ พระเอกนอนหลับเลยเฮ้ย
อ๋อวิทูเลยเฮ้ย
เฮ้ยพวกกูมาเบิ่งพุทธ
คืออะไรนะ
โอ้ย
นี่คืออะไร
ไงเฮ้ย
เจอขำใหญ่เบิ่งได้เด้อ
บ่นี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 ่สไตล์ในกินนะ
นี่เจอขำใหญ่โอ้โห
ตามึงเห็นบ่
โอ้มาเลยเนาะ
สีมือ
เบิ่งเด้อทางนี้นะมานอยู่บ่
ไม่ตายไม่ยืดเลย มีดีธรรมดา
อันนี้จะเป็นอันที่ขี้ที่เขาบางแล้วเนาะพี่น้องนี่ เห็นแต่ขี้คำเนาะ <laughs> แต่บ่เห็นคำพอเม็ด <laughs> เออพี่น้องกำลังบางกำลังฮ้อนอยู่พี่น้อง ลองล่นก็ได้ว่ามันสิเห็นบ่พี่น้อง มันก็สิร้อนอยู่แบบนี้ อ๋อแล้วก็หินนะ
คำใหญ่อยู่นี่คำใหญ่
มื้ออื่นได้ลงมาบ้างแล้วมื้ออื่น
กูก็คิดว่าแค่นี้มื้ออื่น
หมดมือแล้วมื้ออื่นเอาสายฉากมานำ
คือตัวซื้อบัตรมาเลย
เฮ้ยโตซื้อบัตรมาแล้วเด้อ
เสียเงินหรือบ่คือว่า
อ้าว อยู่เบิ่งหนังก็เติมบัตรบ่ ให้เบิ่งเด้อหมดมือ
เมฮัมมีมา เมฮัมพักเวะ เขาเมฮัมสิได้สิพัก
มาพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังเบิ่งเขาบางคำอยู่พี่น้อง ภาพบรรยากาศเนาะ บ่าวผู้ไทบางคำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวผู้ไทบางคำนี่ <laughs> นี่ บ่าวผู้ไทบางคำนี่ เบิ่งแม จกหินจกแร่จกทรายนี่หมดครึ่งโลครึ่งลิตรเลย บ่าวผู้ไทบางคำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ บ่าวผู้ไทบางคำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวพุดได้มารีวิวให้เบิ่งเนาะ มื้ออื่นสิลงมาบางคำด้วยตัวเองเนาะ มื้อนี้ก็ลองไปเล็กๆน้อยๆเนาะ เอ้า เดี๋ยวสิฝากจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวลาวได้มีกำลังใจคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตอนนี้ก็อากาศฮ้อนแฮงเนาะ สิได้อำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเนาะ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า